สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตเกมวันละนิดจิตแจ่มใส EP ที่ 34 นะครับ พบกับผมอย่างเช่นเคยนะครับ เป็นสตรีมเมอร์ในสังกัด MSCP Esports แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กันกับเกม Ready or Not เหมือนเดิมนะครับ เพราะวันนี้จะเป็นอัปเดตที่ผมได้ชอบมากเลยในตอนอ่านแปลนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับข่าวฉบับนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งฉบับที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นข่าวฉบับที่ดีนะครับ เพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ SWAT AI อัปเดตนะครับ และเราก็จะไม่มีลูกทีมที่รู้สึกว่าไร้ประโยชน์อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้เขาทำให้ SWAT AI มันฉลาดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็จะมีไปตั้งแต่การตั้งรูปขบวน การ stacking เตรียมเข้าเคลียร์ การ breaching เข้าเคลียร์ การ call out แล้วก็การ secure พื้นที่นะครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการ falling in หรือว่าการทำให้บอทนั้นเดินตามเรานะครับ ซึ่งก็จะสามารถมีหลายรูปแบบขบวนให้เราเลือกใช้นะครับ ก็ตามที่เราเห็นตามรูปนี้เลยครับ ก็จะมีไปตั้งแต่ single file double file diamond แล้วก็ wedge นะครับ ซึ่งตามความเข้าใจของผม single file ก็คือแถวตอน 1 แถว double file ก็คือแถวตอน 2 แถว ส่วน diamond กับ wedge นั้นผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าท่านใดมีคำตอบว่าภาษาไทยนั้นเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างกันได้นะครับ และถ้าเราสั่งให้ลูกทีมนั้นไป hold position เพื่อ cover เอาไว้ พวกเขาก็จะยังคงอยู่กับรูปขบวนเดิมที่เราสั่งเขาไว้ตอนแรกนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ patch ปัจจุบันแล้ว เราก็สามารถสั่งได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือแบบ fall in เท่านั้น และพวกเขาก็จะเดินตามเราเป็น formation แถวตอน 1 แถวนั่นเองนะครับ และเวลาลูกทีมเดินตามเรานะครับ พวกเขาก็จะคอยสแกนซ้ายขวาหน้าหลังให้เรานะครับ และคนที่อยู่ข้างหลังก็จะคอยระวังหลังให้เราด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่โดนอ้อมตลบหลังนะครับ และถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเราสั่งเป็นแถวตอน 2 แถวนะครับ ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในมุมแคบ พวกเขาก็จะเปลี่ยนจากแถวตอน 2 แถวมาเป็นแถวตอน 1 แถวโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับสำหรับแถวตอน 1 แถวนะครับ ผู้พัฒนามีคำอธิบายว่าเหมาะสำหรับห้องที่มีมุมแคบนะครับ อย่างเช่นอุโมงค์ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะคอยดูซ้ายแล้วก็ดูขวานะครับ ซึ่งรูปขบวนนี้นะครับจะทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดของเรานั้นถูกเห็นจากด้านหน้านั้นค่อนข้างน้อย แต่ก็แลกมาด้วยทำให้การ cover จากด้านหน้านั้นน้อยลงไปตามนั่นเองนะครับ สำหรับแถวตอน 2 แถวนะครับ ผู้พัฒนาก็มีคำอธิบายว่าเหมาะสำหรับทางเดินที่มีขนาดความกว้างขนาดกลางนะครับ ที่อาจจะมีภัยคุกคามจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พอลูกทีมของเรานั้นก็จะช่วยกันดูหน้าหลังอย่างละ 2 คนนั่นเองนะครับ สำหรับรูปขบวน diamond ที่แปลว่าเพชรนะครับ ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีมุมเปิดรอบทิศเลยนะครับ ซึ่งลูกทีมของเราก็จะโฟกัสไปที่ 360 องศาเลยนะครับ และถ้าเกิดเราใช้รูปขบวนนี้ในพื้นที่แคบนะครับ รูปขบวนนี้ก็จะคล้ายๆกับแถวตอน 2 แถวนะครับ แต่ว่าจะระวังหลังไม่เท่ากับแบบแถวตอน 2 แถวนะครับ ส่วน formation สุดท้ายก็คือ wedge นะครับ แต่ผู้พัฒนาเขาไม่ได้มี GIF ให้ดูนะครับ รูปขบวนนี้นะครับก็จะทำให้ลูกทีมของเรานั้นจัดขบวนคล้ายๆกับแถวตอน 2 แถว แต่จะต่างกันที่รูปขบวนนี้จะขยายออกมากกว่านั่นเองนะครับ และรูปขบวนนี้ก็จะดีก็ต่อเมื่อเข้าปิดล้อมโจรที่หลบอยู่หลังกำบังนั่นเองนะครับ สำหรับการสั่ง stacking up นะครับ ก็ได้รับการเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เราสามารถสั่งให้ลูกทีม stack up ซ้ายอย่างเดียวก็ได้ ขวาอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะแยกซ้ายขวาเหมือน patch ปัจจุบันก็ทำได้นะครับ เพราะว่า patch ปัจจุบันก็จะเป็นเมนูแบบนี้ แล้วเขาก็จะ stack up ส่วนใหญ่เป็นแบบซ้ายขวานั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็สามารถสั่งให้ลูกทีมนั้นสามารถสลับตำแหน่งกันด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่มีโล่นั้นไปอยู่ข้างหลัง เราก็สามารถสั่งให้เขาไปอยู่หน้าแถวเพื่อเตรียมเข้าก่อนเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าคนไหนเจ็บหนักนะครับ เราก็จะสามารถสั่งให้เขาไปอยู่หลังแถวเพื่อเข้าเป็นสุดท้ายก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าห้องที่เรากำลังจะเข้าไปเคลียร์นะครับมีขนาดกว้าง แล้วก็มีระยะไกล เราก็สามารถสั่งให้ลูกทีมที่มีปืน Assault Rifle ระยะไกล มายืนอยู่หน้าแถวเพื่อเข้าไปเคลียร์ก่อน และมีความได้เปรียบในการยิงสู้กับภัยคุกคามนั่นเองนะครับ แต่ผู้พัฒนาก็บอกนะครับว่าไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพราะว่า AI นั้นก็มีความเป็นมืออาชีพดีอยู่แล้ว พวกเขาก็จะสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันเองได้โดยที่เราไม่ต้องสั่งได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมนึกถึงสวาทซีเลยครับ เพราะพวกเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
Open her up, sting and clear.
Stingers forward.
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ ตัวเราในฐานะหัวหน้าทีมที่เป็น SWAT Commander ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจอีกทีนะครับว่าจะให้ใครอยู่หน้าอยู่หลังตามสมควรนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือการ breaching หรือว่าการพังประตูเข้าเคลียร์นะครับ และในที่สุดนะครับ SWAT AI ก็จะสามารถใช้ Battering Ram เครื่องยิงลูกระเบิด ซึ่ง Leader Breach คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ แล้วก็ตามที่เราเห็นในรูปเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากรูปแรกก่อนนะครับ ก็คือจะสั่งว่าจะให้เข้าเคลียร์แบบไหน พอเลือกแล้วก็จะเป็นรูปที่2นะครับ ก็คือจะเข้าเคลียร์แบบใช้อะไรเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันกับ patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับ สำหรับคำสั่ง Clear with Leader นะครับ ก็คือลูกทีมจะรอเราก่อนครับ ซึ่งเราจะทำอะไรก็ได้อย่างเช่นปาระเบิดแฟลชเข้าไป ใช้ C2 ระเบิดประตู ใช้ Battering Ram กระทุ้งประตูเข้าไป หรือแม้กระทั่งเดินเข้าไปเคลียร์เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นลูกทีมก็จะเข้ามาเคลียร์ห้องนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะบางทีลูกทีมของเรามันก็ปาระเบิดไปไหนไม่รู้นะครับ ไม่ได้ปาไปตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเอง หัวข้อต่อมาก็คือ Call out and clearing นะครับ ซึ่ง SWAT AI แบบใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงนี้ก็จะเพิ่มความฉลาด สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องสั่งเขาแบบจับมือทำเหมือนทุกวันที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ โดยเวลาที่พวกเขาเข้าไปเคลียร์ห้องนะครับ พวกเขาก็จะทำการเอียงตัวเช็คทุกซอกทุกมุมเลยครับ และถ้าเกิดตรงไหนสามารถหลบได้อย่างเช่นในตู้เสื้อผ้าใต้โต๊ะ ใต้เตียง พวกเขาก็จะก้มตัวลงไปดูนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นใต้โต๊ะนะครับ และนั่นก็ยังรวมไปถึงก่อนทำการเข้าเคลียร์ด้วยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิด AI เห็นว่ามีมุมเปิดหรือว่าประตูเปิดนะครับ พวกเขาก็จะบอกเราครับว่ามันเปิดมากเปิดน้อยแล้วก็ทิศทางไหนนะครับ และถ้าเกิดเห็นผู้ต้องสงสัยนะครับ ยังไม่ชักอาวุธออกมา ก็จะทำการ call out ครับว่าเห็นผู้ต้องสงสัย แต่ถ้าอยู่ดีๆชักปืนหรือว่าชักมีดออกมานะครับเขาก็จะพูดว่า guns knife นะครับ ซึ่งแปลว่ามีดหรือปืนนะครับ และสำหรับคนไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะ play safe นะครับ ก็สามารถสั่งให้พวกเขาทำการพายมุมก่อนเข้าได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่ากระสุนปืนหลักหมดนะครับ พวกเขาก็สามารถสลับไปปืนพกได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ patch ปัจจุบันก็คือปืนหลักของเขานั้นยิงแบบกระสุนไม่มีวันหมดเลยนะครับ ต่อให้เราจะจัด loadout ให้เขานั้นมีแม็กปืนหลักอันเดียวก็ตามนะครับ
Weapon and get your hands up. Drop it! Don't make me shoot. Drop the gun! Don't make me shoot you. Drop the gun now! Put the gun down now!
ส่วนต่อมานะครับผมว่าทุกคนชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องสั่งให้พวกเขาไปเก็บปืนจับโจรแบบจับมือทำอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าพวกเขาสามารถทำเองได้แล้วถ้าเกิดเห็นว่าพื้นที่มันปลอดภัยพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับ และบทสรุปของ Newsletter ฉบับนี้นะครับ ผู้พัฒนาก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าจะพร้อมอัปเดตให้เล่นพร้อมกันทุกคนภายในสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับ และยังได้ทิ้งรูปเอาไว้ยั่วสำหรับคนที่ซื้อ Supporter Edition ด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Night Vision สีตาหรือ GPNVG นั่นเองนะครับ และเท่าที่ผมไปอ่านเพิ่มเติมใน Discord Supporter มานะครับ ผู้พัฒนาก็บอกว่า Night Vision สีตาสีแทนนะครับ จะได้เฉพาะ Supporter เท่านั้น ส่วนคนที่ซื้อ Standard Edition นะครับ ก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะได้เป็นสีธรรมดาก็คือสีดำนั่นเองนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับ ก็จะมีมินิได้อัปเดตจาก Discord Supporter นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง ping นะครับ เวลาเราเล่นกับเพื่อนๆ ถ้าวันไหนเรา ping สูงนะครับ เราก็จะรู้ตัวแล้วว่าเราทำการยิงออกไปแล้ว แต่ว่าผู้ต้องสงสัยยังไม่ล้มลงนะครับ นั่นก็เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์คิดว่าเรานั้นทำการยิงออกไปแล้ว แต่ว่าโจรมันอยู่อีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอนี้เลย จุดสีแดงก็คือจุดที่กระสุนเราออกไปแล้ว ส่วนโครงร่างนั้นก็คือ hitbox ของโจรนั่นเองนะครับ ส่วนวิดีโอต่อมานี่ก็คือวิธีแก้ของผู้พัฒนานะครับ ก็คือต่อให้เรา ping สูง แต่ถ้าเกิดเรายิงไปแล้ว มันจะเอาสิ่งที่เราเห็นมาคำนวณแทนครับ แล้วค่อยส่งข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตรงกับสำนวนภาษาอังกฤษที่บอกว่า what you see is what you get ซึ่งแปลว่าสิ่งที่เรามองเห็นก็คือสิ่งที่เราควรจะได้นั่นเองนะครับ Mini Dev อัปเดตอันต่อมาก็คือการปรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ซึ่งเราไปดูก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
Officer Barnes, report to staff training. Officer Barnes, staff training.
เอาละครับก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องแบบได้ตามต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายสักแว่นตานาฬิกานะครับ ส่วนอันที่ล็อกอยู่นะครับ ก็ตามที่ผมเคยทำอัปเดตเกมไปเลยนะครับว่าผู้พัฒนาเคยกล่าวในบทสัมภาษณ์ครับ ว่าการที่จะปลดล็อกได้นั้น เราต้องทำเกรดในด่านให้ได้ A บวกหรือว่า S อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกของนั้นๆ พอกลับมาหน้าหลักก็จะยืนยันแล้วนะครับว่าปืนใหม่อีกหนึ่งกระบอกที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ MCX นั่นเองนะครับพอมาหน้าปรับแต่งสล็อตของนะครับ ก็ตามที่ผู้พัฒนาเคยบอกเอาไว้เลยครับว่า Taser ก็จะถูกย้ายจากช่องปืนพกมาตรงช่อง Tactical Device แทนนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากเลยครับ เราจะได้สามารถเอาปืนพกกับ Taser ไปได้พร้อมกันทั้งสองกระบอกเลยนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีการปรับแต่งเข็มขัด โพสต์รูปเครื่องแบบใหม่ให้เห็น แล้วก็การลงสีเสื้อเวสนั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายก็เป็นวิดีโอเรียกน้ำย่อยของ supporter เช่นเคยนะครับ ซึ่งมันคือสิ่งนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นกันใช่ไหมครับ งั้นผมเพิ่มแสงให้ครับ ใช่แล้วครับ มันก็คือ teaser เครื่องแบบใหม่สำหรับ Supporter FBI HRT ที่ได้รับการทำใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตเกมวันละนิดจิตแจ่มใส EP ที่ 34 นะครับ อัปเดตเกมไม่มากไปไม่น้อยไปจิตใจจะได้แจ่มใสนะครับ และผมก็หวังว่า EP นี้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจะรับความสนุกสนานและก็เพลิดเพลินกับ EP นี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์แฟนเพจกับพวกเรากันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่าหลังจากออกเป็นเวอร์ชัน 1.0 ภายในสิ้นปีนี้แล้ว ราคาก็จะอัพขึ้นไปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากคิดว่าจะเล่นเกมนี้ก็แนะนำให้สอยตอนนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ราคาถูกๆเนาะและสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน MSCP eSport ทุกคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับ